เป็นอะไรที่คนจีนคลั่งผลไม้ไทยนะคะอย่างเช่นมะม่วงมันมีไวรัลที่จีน ถ้าเขาทานสมูทตี้มะม่วงเนี่ยเนื้อมะม่วงมีมากกว่าน้ำสมูทตี้นะเนื้อมะม่วงนี่ก็คือแบบคุณภาพดีเนื้อหนาๆแล้วก็รสชาติอร่อยเลยนะคะแล้วก็พูนๆนี่นะคะแล้วดูแล้วก็แบบน่าทานมากเลย จนทำให้เขามีไวรัลเกี่ยวกับเรื่องมะม่วง คนจีนนี่เข้าแถวเพื่อที่จะรอคิวนะแล้วราคามันไม่ได้ถูกเลยนะคะน่าจะแพงกว่าบ้านเราประมาณสักสามเท่าอ่ะเขาทานแบบจริงจังอ่ะเพราะว่าเขาคลั่งมะม่วงบ้านเรามะม่วงไทยนี่ก็คือรสชาติก็คือดีที่สุดแล้ว คนจีนทั้งประเทศก็อยากจะทานมะม่วงบ้านเรา มันก็ต้องมี การตรวจผ่านจากกรมการเกษตรก็คือ จี เอ พี อะนะคะค่ะก็ต้องมี Certify อันนี้ภายใต้กฎเกณฑ์ ของทางจีนเหมือนกันนะคะถ้าเป็นสินค้าพวกพันธุ์เกษตรอะไรต่างๆนี่มันก็ต้องมีของกรมการเกษตรเป็นผู้ที่มีการตรวจมาก่อนแล้วต้องมีใบอนุญาตอันนี้นะคะ Certify